สวัสดีครับ ขากลับจากบิ๊กซีนะครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรนะวันนี้โจ๊กไม่ขายนะครับ แล้วก็มี อาหารอีสานนิดนึงนะครับ ก็เลยซื้อ ข้าวเหนียว หมูทอดแล้วก็อาหารอีสานนะครับ มา นิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี วันนี้ของไม่มีขายนะครับ ร้านค้าเริ่มหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าหยุดยาวสงปีใหม่นะครับ กำลังเดินทางไปซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง เข้าไปในซอยนะครับ กลับที่พักนะครับ เงียบเหงาเลยนะครับ วันหยุด วันนี้ก็ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เสาร์ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ จะ ขึ้นปีใหม่นะครับ เอฟ ซี หลายท่าน คงได้มีเวลากลับไปเฉลิมฉลอง นะครับ ปีใหม่ที่บ้านนะครับ บ้านเกิด หรือไม่ก็ กับคนในครอบครัวนะครับ ไปสถานที่ต่างๆ เช่นร้านอาหาร ต่างจังหวัดนะครับ สวนสาธารณะนะครับ ก็ไป พักผ่อน เอาอะไรไปทาน พร้อมหน้าพร้อมตากันก็มีความสุขนะครับ เอฟ ซี บางครั้งนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เดินทางไกลๆ ถึงต่างประเทศ อยู่ในไทยก็เที่ยวมีความสุขนะครับ นอกจากคนที่เขา มีกำลังหรือมีทรัพย์สิน มากพอที่จะวางแผนเดิน ทางไปต่างประเทศไป เรียกว่าไป เหมือนกำไรชีวิตเนาะไปพักผ่อน ตอนนี้แอดมาถึง ย่านลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ สีโล่งๆเลย ก็จะมี หลายๆท่านคงยังไม่ตื่นนอนนะ วันนี้วันหยุดนะ วันเสาร์ ก็พักผ่อนเต็มที่นะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยทำงานมา บางท่านก็อาจจะลาพักร้อนยาวนะครับ ใช้สิทธิ์ เพราะทำงานมาทั้งปีนะครับ บางท่านก็นอยนะ อาจจะไม่ได้โบนัส ถึงขั้นลาออก ถึงขั้นเปลี่ยนงาน ก็มีนะครับ เข้าใจว่า ยุคเศรษฐกิจแบบนี้โบนัสแทบจะไม่มีเลยนะบริษัทใหญ่ๆ การที่จะพยุงตัวให้ อยู่รอด นะครับ จ่ายเงินเดือนมีเงินเดือนจ่ายแต่ละเดือนนั้นนั้นก็สุดก็ยากแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แอดทำธุรกิจเหมือนกันนะครับ แต่ก็หาเงินเดือนจ่ายพนักงาน แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ เกือบแสนนะครับมันก็ บางครั้งก็ต้องสู้นะครับ เอฟ ซี ครับมีความขยันนะครับสู้อดทน เงินหมื่นเงินแสนก็ไม่ได้ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะในยุคนี้นะครับ แอดก็พยายามที่จะ หางานให้ได้งานเยอะๆงานเยอะก็ เป็นที่การันตีว่าเราจะมี เงินมาจ่ายเงินเดือนพนักงาน มีโบนัสมาจ่ายพนักงาน ตอนสิ้นปีนะครับ เหมือนปีหกแปดที่ผ่านมา ก็มีเงินเดือนจ่ายพนักงานสิบห้าเดือนนะของเงินเดือนนะ เอฟ ซี พนักงานมีไม่เยอะนะ สองสามท่านก็จ่าย ได้นะครับถ้าพนักงานเป็นร้อยๆคงไม่มีปัญญาจ่ายสิบห้าเดือนนะครับ จ่ายเดือนเดียวก็แทบจะไม่ไหว วันนี้จะไปเข้าด้านหลังนะเข้าทาง โรงเรียนบดินทร์สิงห์สิงหาเสนีอาจจะ ขรุขระหน่อยนะครับเพราะว่ามีลูกคลื่น มีเส้นทึบ บางทีไปเหยียบขับรถไปเหยียบก็จะมีเรียกว่า กล้องสั่นสะเทือนแล้วก็ให้บันทึกวิดีโอฉุกเฉิน จะได้ยินเสียงในเวลาทำคลิปนะครับในคลิป เนี่ยมีป้ายหาเสียงเริ่มติดเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี พรรคเก้า พรรคประชาชนนะ เนี่ยอาจจะตรงไปนะ ตรงไปตรงไป วันนี้โรงเรียนหยุดก็โล่งๆ เป็น อี พี สองนะครับเช้าเสียงไม่ค่อยมีนะครับขออภัยนะครับเช้าวันเสาร์นะครับ มีป้ายนี่ก็ป้ายหาเสียงนะพรรคโอกาสใหม่ เพิ่งจะได้ยินชื่อนะ พรรคโอกาสใหม่ จตุพร ไม่ใช่พรรค ก้าวไกลนะคือพรรคโอกาสใหม่ น่าจะตั้งพรรคใหม่นะครับ ยาวเลยพี่เห็นไหมครับ โอ้นี่สวยจังอ่ะ เนี่ยพรรคโอกาสใหม่ เริ่มมีสีสันข้างทางนะครับ เพราะว่านักการเมืองเริ่มรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้วเนาะนี่ ถือโอกาสคนไทยทุกคน พรรค โอกาสใหม่นะครับโอกาสใหม่สำหรับคนไทยทุกคน เป็นวลีเด็ด ของพรรคโอกาสใหม่นะโอกาสใหม่สำหรับคนไทยทุกคน คนไทยที่เบื่อพรรคการเมืองเก่าๆเบื่อพรรคการเมือง ที่ผ่านมาก็มีทางเลือกนะครับก็เลือกพรรคใหม่เพื่อมีอะไรใหม่ๆก็เป็นสิทธิ์ของท่านเนาะ เพราะว่า <coughs> สิทธิแต่ละท่าน <coughs> มีอยู่ในมือนะสามารถกากบาทให้ใครก็ได้ที่เราชอบ ที่จะ นโยบายตรงใจเราเราก็เลือกได้นะครับ โอ้นี่ร้านก็ขายนะ ข้าวเหนียวส้มตำก็ขาย ตอนนี้มาถึงไหนเอ่ย ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ เอฟ ซี จะให้ดูคลิปจนกว่าจะถึงที่หมายนะครับ อีกแปดอีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะครบแปด นี่เชิงสะพานรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง ข้ามคลองแสนแสบตรงนี้นะครับสีเห็นไหม เราจะเลี้ยวแล้วนะครับโอ้มีขายปลาท่องโกหมูปิ้งยังไม่หมด เลี้ยวเข้าโครงการวันนี้ดอกไม้ขายแต่เช้าเลยเนาะ มีซุ้มของพระราชินีด้วยนะครับ เดี๋ยวแตะไม้กั้นก่อน ครับ แตะไม้กั้นเข้าโครงการแล้วนะครับ โอ้รถ ค่อนข้าง ตรงนี้ทำอะไรอ่ะ ท้องฟ้าสดใสมาก เอฟ ซี โอเคนะครับคลิปที่สองเช้าวันเสาร์นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เสียสละ หรือแวะอุตส่าห์แวะมาชมคลิปหรือกด Subscribe ให้นะครับขอบคุณนะครับ ขอ เอฟ ซี มีแต่ความโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับใน ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับพรสิ่งใดอันศักดิ์สิทธิ์ล้ำเลิศก็ขอให้ ได้รับพรนั้นนะครับขอบคุณนะครับ